โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กันด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาทำการแจกโค้ดผลปีศาจแล้วก็แจกเอ่อโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กดติดตามกดไลค์พี่นะครับ น้องๆนะครับอยากได้อ่าผลปีศาจอันไหนก็สามารถคอมเมนต์ขอไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ แต่ว่าพี่นายจะให้เฉพาะคนที่กดติดตามนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะนะครับสำหรับใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็สามารถคอมเมนต์มาเลยครับว่าน้องๆนะครับอยากได้ผลปีศาจอันไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ แล้วก็นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกเป็นโค้ดผลจิ้งจอกนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะโอเคไหมนะครับมาเดี๋ยวพี่จะมาใส่ไปพร้อมกับคนดูเลยนะครับว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับโอเคมาโอเคก็เป็นโค้ดนี้นะครับทุกคนเนาะมาเดี๋ยวพี่จะมาใส่เลยละกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับทุกคนมาโอเคครับไม่ได้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะโอเคครับไม่เป็นไรครับน้องๆถือว่าโค้ดนี้มันใส่ไม่ได้นะครับน้องๆหนูๆเนาะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่นายก็จะทิ้งโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองไว้ให้ละกันเนาะแล้วก็โค้ด Restack นะครับทุกคนเนาะ
นึกถึงไม่โกงไม่เกียนให้นึกถึง dzeedshop บอกเลยเป็นบริการโคตรดีมากครับบริการโคตรเร็ว แถมตอบไวมากๆครับตอบยี่สิบสี่ชั่วโมง การกดผลปีศาจก็มีนะครับ และก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับผมอยากใช้บริการก็ใช้บริการได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux ก็มีนะครับผม
นะครับแล้วก็น้องๆนะครับอยากได้ผลอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะแต่ว่าจะให้เฉพาะคนที่กดไลค์นะครับแล้วก็ติดตามกดกระดิ่งเท่านั้นนะครับโอเคไหมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม